สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพาโชคสพารวย channel ครับ มื้อนี้แอดพาพี่พาน้องไปกราบนมัสการ พระอาจารย์ต้นเศรษฐีครับไปขอแนวทางต่องวดครับไม่ว่าจะเป็นหวยประมูลหรือว่าเป็นหวยซองครับไปเบิ้งนำกันครับมื้อนี้เปิดซองอีกแน่นอนครับต่องวดครับตามแอดมาครับไปฟังไปเบิ้งนำกันครับ
สายหลุดสายวิ่งสายออกกำลังกายอย่าพลาดเด้อ มาหนึ่งตัวค่อนข้างที่จะแน่นอน
ค่ะ
ยังไม่พลาดนี่ซองล่าง60,000นะ
ค่ะ
เอาแคปเอา กับไผมีเลขดีเลขเด่นมาจับใส่
ค่ะ
เอา
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เจาะให้ เพิ่นบ่ได้เจาะให้
ค่ะ
แล้วก็ซอง ประมูล500,000
ค่ะ อันนี้เป็นซ่องประมูล 500,000เนาะค่ะเนาะ
เลขประมูล 500,000 อ้าวเนี่ย
วันมื้อเช้านี่ปูลงซ่องประมูล500,000นี่บ่ฮะ มื้อเช้านี่เห็นดีดขึ้นอยู่
แมน
ค่ะ
ก็เพิ่งได้มาเมื่อวาน
ค่ะ
ทีแรกนึกว่าจะ4 วัน
ค่ะ
พอดีซองประมูล500,000ได้มาก่อน ก็เลยลงให้ก่อน
ค่ะ
เลขประมูล500,000นี่ งวดนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อเพิ่นบ่ได้เน้นให้
ค่ะเพิ่นบ่ได้เน้นให้
4 กับ 5มา1ตัวบ่คือลางเนี่ยลางเพิ่นเน้นที่เลข1
ค่ะ
1รอง4แต่ว่าบนนี่เพิ่นให้เฮา หาตัวมาจับใส่ได้เพิ่นบ่เน้นให้แต่ว่า
ค่ะ
เพิ่นเจาะมาให้ตรงๆไม่ต้องกลับคือ284เม็ดเดียว
ค่ะ
เลขประมูล500,000เด้อซอง500,000งวดที่แล้วก็เพิ่นให้มา2รอง7เนาะเพิ่นให้วิ่ง
จ้าสองรองเจ็ด
งวดที่แล้วเพิ่นยังให้วิ่ง2เนาะ
ค่ะ
รอง7แต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่บอกเพิ่นบอกแต่ว่า4กับ5มา1ตัว
โอซีก็หามาหนึ่งตัว
4 กับ 5 มาหนึ่งตัวมันน้อยๆ
เพิ่นว่าให้ใส่ปัญญาเอา4กับ5มา1ตัวหวยอาจารย์ก็4บวก5ก็เป็น9เท่าแล้ว4 9 5 9เท่าแล้วมัน ของอาจารย์วิ่งหาวิ่ง9เนาะ
<laughs> มาจับใส่กันเลยบอกค่ะ
แม่นว่า จับใส่กันเลย4 5 9นะอันนี้ก็จับได้นี่กันเฮาแปลก็284 285แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ก็ง่ายๆเนี่ย485นั่นตัว
ค่ะ
แต่ว่าเฮาเป็นคนซื่อๆตรงๆเฮาก็เอาตัวเดียวนี้รวด
ค่ะ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
แสดงว่าคนตรงเนาะ
ค่ะ
ใครได้ใครเห็นแล้วก็เฝ้าหาสลากไว้สักใบเด้อพี่น้องเด้อ
คืออันตัวเด่นนี่คือ15แม่นบ่ค่ะ
แม่น เพราะว่าเลขแนวทางเลขเดิน ทางเลขเดินค่อนข้าง สูตรอาจารย์ก็ลงที่เลข5กับเลข6หลาย
ค่ะ
แนวทางเลขเดินมาดูแนวทางเลขเดินนี่
จ้าแนวทางเลขเดินเด้อพี่น้อง
15 งวดตั้งแต่กลางปี 2564 เนาะ
ค่ะ
มาถึงงวดสุดท้ายคืองวด06เมื่อกี้
จ้า
สังเกตบ่5050นี่หากับ0นี่หลุดลาง
ค่ะ
หากระสอบใส่เงินไว้เลย ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากตรงนั้น
อืม จ้า
เบิ่งที่ล่ะ เนี่ย5 5 5 5 5 0 5 0 5 0แล้วก็0บน0ล่าง0บน0ล่าง แล้วก็0 0บน0ล่าง2งวดปุ๊บสิเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนเป็นหยังเปลี่ยนเป็น9กับ5
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนเป็น9กับ5แล้วก็5บน5ล่าง บาดนี้งวด2งวดให้หลังก็09กับ0ล่างกับ9มา
จ้า
บาดที่นี่ก็06 0บน0ล่างก็คือ0ไปหลักร้อย
ค่ะ
แล้วก็0มาล่าง
จ้า
พอดีคันต่อกัน2งวดนี้แล้วเปลี่ยนปั๊บเป็นหาทันที
โอ้คือว่าหามาแน่นอน
เคยสังเกตว่าเอาใบลอตเตอรี่มาเบิ่ง059รวยตลอดปีไม่มีพลาด
จ้า
วิ่งตะ90บนล่างตะ50บนล่างเอาตารางก็ได้เอาแค่059นี่วิ่ง3ตัวล่าง
ค่ะ
แต่ว่า คันหาหายเอาแค่0กับ 9บานนี้0กับ9มาได้นี่09
ค่ะ
06มาแล้ว
จ้า
เหลือหาตัวเดียวรูดหารถ
โอ้หลุดหาเลย
พอดีเลขซองประมูลมา14มันสิยากอีหยังเนี่ยก็15
โอ้
<laughs>
เม็ดเดียวค่ะ
54แต่อาจารย์ว่า54มายากอาจารย์เลยเอาหลัก10อาจารย์ใส่64ไม่ต้องกลับ
64ไม่ต้องกลับค่ะ
นั่นน่ะ
หาซีก็เป็นฉายา
แต่แนวทางแน่นอนเลย งวดจะถึงนี่5กับ9ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ล้านเปอร์เซ็นต์หากับเก่า
เพราะเลขบ่ไปใส่เห็นว่านี่แค่นี้ก็50นี่ก็เอาเงินใส่กระสอบแล้วนี่เห็นว่านี่ นี่แค่ล่างนะนี่ล่างอย่างเดียวนี่หากับ0นี่15งวดซ้อน
ค่ะ ค่ะ อืมสาธุสาธุค่ะ
<laughs> เกินไปว่าสัน แล้วบ้านนี้0มา2ครั้งแล้วแต่ 5ยังไม่มา
05 มีแววบ่ครับ05อาจจะมีแววอยู่เนาะ
บ่ทันมาน้ำกันเด้
โอเคหมอประมาณนั้นกัน
บ่ทันมาน้ำกัน แต่ว่า50นี่เคยออก905นี่เด้ออกบนเลย905นี่
อ๋อ
กี่งวด1 2 3 4 5 5งวดคืนหลัง ออก905แต่ว่า5หายตั้งแต่งวด919 58หาย2งวด
อืม
เก้ามาเด้919นี่มากับ5บาดนี้งวดนี้มา64209เด้เก้ามา2งวด0ก็มา2งวด ขันเก้ามางวดหนึ่งแล้วสิมาอีกงวดหนึ่ง ถ้า0มางวดหนึ่งก็สิมาอีกงวดหนึ่ง5เม็ดเดียวลูดเลยงวดนี้
ลูดหาเลยเด้อค่ะพี่น้อง
บ่ต้องมีสูตรหยัง
มาล้านเปอร์เซ็นต์
บ่ต้องมีสูตรหยัง
ค่ะ
ดูสูตรเลขเดินนี่590นี่เอากระสอบใส่เงินแล้วนี่
โอ้สาธุสาธุเนาะค่ะเนาะ
<laughs> มีแต่หากับเก้ากับศูนย์
ค่ะ
นอกนั้นไปเจาะเอาเอง
ล่างอย่างเดียว รูดห้า
อันนี้เฉพาะคิดหาศูนย์เนี่ยนี่
อืม
จักงวดได้1
ค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14งวดเฉพาะ5กับ0เนี่ย
ค่ะ
ล่างอย่างเดียวเหนียว แล้วถ้าไปรวมบนล่ะคิดดูดิ5กี่งวดแล้วนี่ไปรวมบนเหนียว
โอ้ห้าอย่างเดียวลูก
5 กับ9
อืม
เอ้านี่ก็ดูสิถ้าศูนย์มาอย่างนี้นะอันนี้905บน07ล่าง อันนี้867 03ล่าง เนี่ย1งวด2งวดแล้ว5 5มาแล้วจะเป็น0ก็คือ03แล้วก็618แล้วก็10พอ0มาปุ๊บหายไปทันที9กับ5มาทันทีเลย919 58แล้วงวดต่อมา9กับ5มาแล้วหาย09ยังมา0กับ9 09ล่ะ5ยังไม่มาอีก0ต้องมาซ้ำอีกก็คือ012แล้วก็06 0มา12หายงวดนี้จะเป็น5กับ9ทันทีลูดเสด็จ หากระสอบใส่เงินหลด
ลูดเสด็จมั่นใจคัก
อ้าวนี่เรื่องจริงนะนี่ไม่งั้นจะทำนี่ถ้ากระดาษยาวนะจะทำ
จานเล่าเฮ็ดนะ จ้าเป็นชุด
FC ดูยาวมานี่เลย
จ้า
นี่กระดาษสั้นเฉยๆ
จ้า
เห็นว่าเอาไปเทียบลองดูได้
ผู้เพิ่นคำนวณเป็นเนาะค่ะ FC ค่ะ
เอ้า คือมันไม่ใช่ได้คำนวณเราดูแนวทางเลข
ค่ะ
นี่ก็ดูดิ50นี่เอาก็ตั้งแต่วันที่1เดือน11ปี64มาถึงปัจจุบัน1เนี่ยงวดจะมานี่1เดือน6ปี65แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นปีกว่าๆแล้วนี่
แต่หากับศูนย์นี่มาเนาะค่ะเนาะ
ถ้าหากับ 0อย่างเดียวนะเท่า9ไปรวมด้วยนี่โอ้โหตลอดปี
อืม
095ดิไปคิดเบิ่งได้พี่น้องถ้า9มาใส่9ซ้ำไปอีกกับ 0แล้ว9หายก็ใส่0กับ5 พอ0มา2ครั้งก็จะ5กับ9 มีแค่นั้นเองนอกนั้นหาตัวเจาะใส่เอาเนี่ย
ค่ะ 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 อืม
เบิ่งที่ละนี่50นี่เป็นปีเลยเนี่ย งวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย0มา2ครั้ง9 09มาแล้วใช่ไหม9 19 19แล้วก็
หยังอยู่หลังรถบ่
09ทีนี้มันเป็น
อิหยังบ่
06ทีนี้หาย
พ่อใหญ่
ทีนี้ต่อไปก็5กับ 9ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนี่เอา
ของเขา ฝนตกนะ
นี่ก็ซองประมูลเนาะ
เอาเขาในรถ
ทีนี้มาดูในแนวทางเลขดับเด้อพี่น้อง
ติบเขาไหม
มัดไปแล้วมัดใส่ถุงไว้แล้ว
มาทำเสียเจ้า
เนี่ย
มาทำเสียเจ้ามาทำเสียเจ้า
ไปรถ
วันเลขออกวันพุธเนาะ730หายอัตโนมัติเด้อพี่น้อง FC ผู้ติดตาม กัดจับอะไรจับ5เนี่ย ก็มี5กับ9 9อะไรก็9อยู่ในนี้แหละอาจจะเป็น5 4 5 1 5 8 5 2 5 9 6 5 6เนี่ย และ9อะไรล่ะ9 6 9 2 9 5 9 8 9 1 9 4ก็แล้วแต่เราจะชอบ ที่แน่ๆคนที่มีทุนเนาะคนที่มีงบ
ค่ะ
รูด19ประตูโอ้ยหา เนี่ยนี่คือเลขกำลังวันอ้าวทีนี้ก็ไป ดูแนวทางเลขเหลือดับอันนี้สูตรดับเนาะ ดับแน่นอน730ไม่มีในเลขกำลังวัน
ค่ะ
กองสลากไม่มีเลขดับใน FC แต่อาจารย์ทำมาเพื่อที่จะหาตัวเด่นในเลขกำลังวันของเราก็เลยกลายเป็นเลขเหลือเด่นอยู่ในกรอบสีแดง เด่นรวย ในกรอบสีแดงนี้ไปบนล่าง สังเกตเบื้องนี่ขีดสีแดงนี่86นี่เด่น861ครั้ง อันนี้ก็86ครั้งที่2อันนี้ก็68ครั้งที่3ก็ยกมาเด่น86ทีนี้ก็ 84ครั้งที่1
แป๊บ
84ครั้งที่2 แล้วก็84ครั้งที่3ยกมาเป็นตัวเด่น ทีนี้59 95 59ยกมาเป็นตัวเด่นเด่น3ชุดนี้บนล่างคือ84 86แล้วก็94 95แต่เลขที่เหลือเด่นก็มี91 95 92 82 84 86 51แล้วก็64โดยเฉพาะ64กับ51อาจารย์ยกมาสูตรเนาะมาใส่
ค่ะ
เลขประมูลเพิ่นเนาะ เลขซ่อง60,000เพิ่นคือ1 5กับ64นี่เหลือ51กับ64นี่เด่นเนี่ยอยู่ในขีดสีแดงๆเนี่ย ส่วน91ก็นี่91ใครชอบก็ สวยนะ ถ้าเกิดข้างล่าง5มาอาจจะเป็น5อะไรก็แล้วแต่แหละอาจจะโผล่มา19ได้ เนี่ยเพราะ9กับ5ต้องมาคู่กันอยู่แล้วหรือไม่ก็ข้างบนก็หา9 <laughs> อันนี้เลขอาจารย์เอ้านี่เลขแนวทางของอาจารย์เอ้าเห็นไหม อาจารย์ในสูตรของอาจารย์12สูตรเนี่ย12 13สูตรนี่วิ่ง5เห็นไหม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่จะมาชนเลข5เหมือนกับเลข4คือได้ท้ายอาจารย์ว่าเลข4วันนั้น
ในทายค่ะ
ใช่ค่ะ
19 สูตรอาจารย์บอกว่า4มาอาละวาด
สี่
<laughs> มาอย่างนี้เห็นว่า
อาจารย์บอกว่าสี่สิออกงวดนี้ล่ะ
สีล่าสินเป็นว่า
ค่ะล่าสิน
มาอีหลีแม่นบ่อาจารย์
มาอีหลีเห็นว่าสนะ แล้วมางวดนี้ก็เป็นพิเศษอีก10กว่าสูตรลงที่เลข5ล่าง แล้วก็ยังมาบนอีกนะบน5ก็ยังมาบนอีก5อ้าวอยู่ไหน บนอีก อาจารย์ก็มีบนให้อีกด้วยนี่ อ่ะนี่คือสูตรของอาจารย์เองนะ FC อย่างงนะ ท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายเด็กออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลนะ อย่างงงเนี่ย นี่บนของอาจารย์ เห็นไหม5กับ9เนี่ยบนของอาจารย์5กับ9แต่เด่นอยู่59 69 68แต่69นี่ดับแล้ว69นี่ไปแล้ว69เพิ่นอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินส้มตำ เนี่ย69นี่ไปแล้วในสูตรนี้เนี่ย9669นี่ดับแล้วก็เหลือ2เม็ดแข็งๆพี่น้องข้างบนอาจารย์นี่95แล้วก็68
อืม
3ตัวมี259 269วิ่งลูด5ลอง9บนโอ้ยอาญา
อาญาเลยบ่อาจารย์
จังได้ก็หากับเก้า
มาแท้แน่นอน
มาแท้ เพราะ
ค่ะ
แนวทางเลขมาแล้วก็มาส้นสูตรตั้งหาสูตรเนาะเนี่ย
ค่ะ
ส้นสูตรอาจารย์ตั้งหาสูตรแต่ว่าข้างล่างกระเจาะใส่หาเก้าคือกันเนี่ย
ค่ะ
วิ่งหาลูดหาตัวเดียว
ค่ะ
เจาะใส่หา1 1 หาหาเก้าเก้าหาคือกัน
ค่ะ
แต่ว่าเก้าก็พกตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ
9กับ6ตัวเดียวกันเนาะค่ะ
เนี่ยอยู่ในแถวหลักสิบมี9แล้วก็แถวหลักสิบมี6เนาะ ในเลขกำลังวันของอาจารย์
ค่ะ
ก็พิจารณาเอาแต่เลขจะเด่นที่9กับ5แน่นอน91ก็ได้เด้อพี่น้อง91 95นั่นว่าแล้ว
มาแล้วมาแล้วบัดนี้
ยุงกัดบานนี่ยุงกัดฝนตกเนาะมาได้เนี่ยฝนที่ตกเนาะ
ฝนตก จ้ายุงมันหายฝน้ตกแต่ยุงมันหายฝนตก
โอ ว่า
ฝนตกเลขมันสิออกตัวนี้
เอาแคปออเดอร์นี่คือสูตรของอาจารย์เอง ส่วนสูตรต่างๆ ก็จะให้ไปเรื่อยๆเนาะให้ FC เรื่อยๆแต่ว่าอันนี้สูตรลับ
ค่ะสูตรลับ
ถล่มเจ้ามือ เลขลับถล่มเจ้ามือเลยว่าท่านปล่อยสูตรนี้
เลขลับถล่มเจ้ามือพี่น้อง FC ค่ะ
เลยว่าท่านปล่อยสูตรนี้
อันปกติแล้วกากบาทหมายถึงหยังค่ะอาจารย์
นี่บ่
ค่ะ
อันนี้คือดับ อันนี้ดับเด้อ
ดับ จ้า
บ่แม่นเน้นเนี่ย
ดับเด้อค่ะกากบาทนี่ดับ
ปกติคือตัวเน้น
ค่ะปกติ
เนี่ยคือตัวดับเนี่ยคือตัวดับ เนี่ย ตัวดับเนาะ
ค่ะตัวดับค่ะ
เอา ก็มีเท่านี้
เดี๋ยวถ่ายรูปไปถึงให้พี่น้องเบิ่งว่าฝนมันตกมันบ่ได้ยินเสียง
พิจารณาเอา อันนี้เลขลับถล่มเจ้า เอาไทยเอาแล้วกติมา เลขซองเอาแคปเอาเด้อ
จ้า
FC ซองประมูล500,000กับซองล่าง60,000อันนี้บนอย่างเดียวอันนี้ล่างอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
อย่าลืมที่อาจารย์บอก อีหยังกระซังหัวล่อไปรถ555ลูดเต็ม speed
รูดมาใส่
มีความสุข
รูดมาใส่หาเลยเนาะค่ะเนาะ
งวดที่มามีความสุขงวดที่แล้วบ่มีผู้ถือพอหวยออกโหลโพดบ่มีไผมักโหล
ค่ะ
ของโหลบ่มีผู้มัก
มักรู้เดียว
<laughs> หวยออกโหล อาจารย์ก็บ่มักได้ของโหล
ค่ะ
ออก12วันนี้แม่ บาดที่นี่พอออกของโหลระบาดนี่จะมีความสุขได้บันหัวเราะ5 5 5 5หรือฟาดลวดบนล่าง เนี่ย